ฮัลโหล สวัสดีครับมาพบกับผม Mine AZeRoz ครับ มา มาต่ออะไรดีกว่า อี พี สอง พูดเร็วเกินไปหรือเปล่านี่ มา ไปเลยดีกว่า จะเป็นยังไงนะครับ โอเค มา ก่อนอื่นดูสถานที่ก่อนนะฮะ ว่ามีอะไรมามั่ง มีสวย <coughs> ว่าจะจับไก่นะฮะ เป็นอาหาร จะได้ไม่ตาย มีอาหารกินนะฮะ เอาไม้มาจากไหนเนี่ย ช่างมันเถอะ กติกาอยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ ว่ามีอะไรบ้าง โอเคฮะ กลัว กลัวมาก กลัว creeper มากเลยฮะ พอแค่นี้ก่อน แล้วเดินเข้า บ้านดีกว่า ต้องฟังเสียงดีนะฮะ นั้นมันตุ้มตามแน่นอนเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ครับประตู ปึ๊บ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  ปึ๊บ ประตูเดียวพอ มันหวาดเสียว ทำกล่องเก็บของดีกว่าไหม เนาะ มีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะฮะ ขออภัยด้วย ปึ๊บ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  ทำหมวก หมวกทำได้ไหมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ หมวกทำไงวะ เออไม่เอาหรอก มันไม่พอ ไม่พอครับ หมวกมันต้องแบบ อ่า ต้องการเซียนเหรอ เฮ้ย ไม่รู้อ่ะ ช่างมันเถอะ แล้วก็เอามาปิดของเราดีกว่า เฮ้ย ทำขวานก่อนดีกว่า ปึ๊บ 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 อันนี้ อยากทำที่ขุดมาก ก็มีแล้วนี่หว่า ขอที่ขุดไม้แล้วกัน เฮ้ย ก่อนอื่นปิดดีกว่า เออ เราจะทำอะไรกันแน่วะเนี่ย ปึ๊บ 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 ที่นี่ก็อุดมสมบูรณ์ เพราะว่า มี มีไม้นะฮะ มีไม้ ไม้เยอะมาก ต้นไม้เยอะ แล้วก็มีถ่าน เริ่มมาก็ เดินหาก็ได้ถ่านเลย โอเค โอเค ปิด ปิด ปิดให้หมด ปุ๊บ เอาเลย ตามหน้าตามตา โอเคนะครับ ก็มีเสียงรบกวนขออภัยด้วย เสียงดัง ก็ มันผมอ่านแล้วมันได้ยินเสียงซ่าๆนะฮะ แก้ไม่หายนะครับ เราต้องมาขุดหินก่อน เนี่ย มีฐานเยอะแยะเลย พื้นที่นี้ พื้นที่โล่ง แต่มองไปด้านซ้าย ฟืบ ลงไป โห ต้นไม้เยอะมาก นะครับ ก็ขุดตรงนี้ ว่าจะเลี้ยงไก่สักหน่อย เอาชีแบบ ต้องหาอาหารให้ได้นะฮะ ไม่มีอาหารนี่ตาย ตายแน่นอน โอเค ปึ๊บ อืม ทุบใหม่ อยากติดตรงนี้มากกว่า โอเค เอาไว้เดี๋ยวค่อยมาทุบ โอเคครับผม ก็เป็นอะไรที่จำ ปึ๊บปึ๊บ หินมา ขวาน ขวานมา พิกแอคมา เหลืออะไรอีก หมดแล้วมั้ง น่าจะหมดแล้วล่ะ ปึ๊บ เก็บประตูก่อน เก็บนี่ เก็บนี่ ปึ๊บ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  โอเคครับ อือ มืดอีกแล้ว ต้องก่อนอื่นปักไฟก่อน ปักไฟ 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 โอเค โอเค โอ้ ตกใจหมด เข้าบ้านด่วนนะฮะ ตอนนี้ เอ้า เรายังไม่เก็บประตู อ๋อ ประตูเราไปขุดมาเนาะ เฮ้ย มืดแล้วทำไงดี ต้องทำฐานก่อน ไม่ได้ยินเสียงอะไร ปึ๊บปึ๊บ ได้ยินเสียงซอมบี้นะฮะ นะ จุดจุดนี้ ไอ เอ็น พี ซี ไอ เอ็น พี ซี มึงเข้ามาข้างในนี่ ฮึฮึโห เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึง มึงเข้ามาทำไม มึงเข้ามาทำไม ถามมึงหน่อย ไม่อยากลงไปนะฮะ เราตาย ครับผม นั่นไง สไปเดอร์มังกี้ โอเคครับผม โอเค กินอาหารกัน ต่อตัวไว้ก่อนเลย โหได้ยินเสียง หูต้องดีนะฮะ งั้นแย่เลย อยากปิดข้างบนมากนะตอนนี้ เออทำอะไรดี สำรวจข้างบนดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค มีอะไร มีแมงมุม นะฮะ มืดแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่ดีนะฮะ ก็ อือหือ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ออกไปเสียงดูซิ จะมีอะไร ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แล้วก็มาเสี่ยงตัดไม้กันดีกว่า ดีกว่าไปอยู่บ้านเฉยๆนะฮะ โบ โอเค โอเคครับ อ๋อสอง อี พี แรกยังไม่ทำอะไรเลย มืดก่อนทุกที นะครับ หืม สเกลตัน อยู่ไหน ปึ๊บ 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 ปิดเลย ปึ๊บ อยู่ไหนเจ้าสเกลตัน ไม่มีฐานด้วย แย่แล้วสิ อู้ สุดติ่งจริงๆนะฮะ ปึ๊บ อือหือ อือหือ สุดยอดหมดฮาร์ด ผมว่า ปิดรูนี้ก่อนดีกว่า โอ้โห creeper อืม โอ้โห ซอมบี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะเยอะไปไหน จะเยอะไปไหน นะครับ โอ้ อันตรายจริงๆ ยังไม่ทำอะไรเลย ต้องฝากปักไฟให้ทั่วเลยนะฮะ บริเวณนี้ ดูฮะ บริเวณฝั่งนี้ต้นไม้เยอะมาก สุดๆจริงๆ นะครับ เขาว่าพื้นที่เนี่ย เอ่อ ไบโอมเนี่ย ไบโอมที่ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ย ที่ผมตัดอยู่เนี่ย อัปเดตมาจะมีปราสาทใช่ไหมครับ อ่า ถ้าอัปเดตเนี่ย ผมอาจจะเจอก็ได้ ใช่เปล่าครับผม ใช่ไหมใช่ไหม ก็ ครับผม ก็นี่แหละ <laughs> โอ้กว่าจะเช้า อืม ตัดต้นไม้รอได้ไหมเนี่ย ต้องตัดให้โลนเลย อุ้ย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  สั่นเลย เก็บกลัวตกมาก มันอยู่ไหนกันแล้ว อยู่ข้างล่างหรือเปล่า มันเห็นผมได้ยังไงอ่ะ โหย ไม่ทำอะไรอีกแล้ว อี พี นี้ครับ อยู่ยากมาก โอ้โห เฝ้าบ้านเลยเหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ อะไรวะ เกินไปไหม เกินไปไหม เออ ตกกระจายหมดเลย อืม เฮ้ย ต้นไม้เริ่มหายไปแล้ว ชิปและไง ปั๊บ สร้าง เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ อย่า อย่า เฮ้ย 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 ปึ๊บ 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 โอเค ต้อง save ตัวไว้นะฮะ ไม่ save ตาย เฮ้ย โอ้โห ชุดเกราะ จะมาขนาดนี้นะ อย่ามาเลยดีกว่านะครับ ฆ่ากูเถอะ เราเล่น เราเล่น แมว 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 อื้อหือ ตอนในเช้าเนี่ย อีกยาวไกล นะครับ ตัดตัด อันนั้นมันตัวอะไรอะ สเกลอะ ใช่เปล่า หรือเปล่าหรือเปล่า โอ้ยัง เฮ้ย ตรงนี้เริ่มมีแสง แสดงว่า อาจจะเช้า เช้าแล้ว โอ้โห เป็นบุญตามาก สุดๆเลยฮะ เป็นบุญตามาก นะครับ เอาแล้วตรงนี้หายไปไหนอะ หายไปไหน ก็ตัดต้นไม้เลยดีกว่า โอ้โห ซอมบี้เล็ก มันโดนไฟเผา มันต้องโดนไฟเผา มันต้องโดนไฟเผาเซ โอเคฮะ มันต้องโดนไฟเผาฮะ มันต้องโดนไฟเผา ไม่ได้ ไม่ได้ เออ มันต้องอยู่ตรงนั้นไว้ โอเค อันตรายจริงๆ ไม่โดนเหรอ งี้ก็ได้เหรอ ฮะ เกิดอะไรขึ้นฝั่งนั้น โอ้โห ฝนตก เป็นอะไรที่แย่มากสำหรับผมนะฮะ มันเกินไปไหม กูจะทำอะไรได้ โห โชคร้ายสุดๆเลยฮะ อะไรวะ อ๋อ ซอมบี้ล่ะ อย่าบอกนะ ตกลงไป ผมมีตาย โห มึงยืนเป็นบอยแบนด์เลยนะ ทำไงดีเนี่ย ถึงจะฆ่ามันได้ โอ้ เราก็ตัดไม้ตรงนี้ดีกว่า โอเคครับผม โชคร้ายมากฮะ เดี๋ยวนะ โอ้โห มันขึ้นมา ตีไม่ได้ด้วย เอาดิ สัตว์ เอาดิ ขึ้นมาดิ โห เอาดิ สัตว์ เอาดิ เฮีย ขุดตรงนี้ กันกัน อ้าว ไอ้สัตว์ เอา เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิ เฮ้ยตีไม่โดนสักที เอ้ย เฮ้ย ชีวิตมึงจบแล้วไอ้หนู ไม่ใช่ออกไปเจอ creeper นะ ไม่เอานะไม่เอานะอย่างนี้ ร้องเลยนะ โอเค ถ้าของเริ่มฟูเมื่อไหร่ ลงเหมืองกันดีกว่า นะครับผม ก็ ไม่ทำอะไรอยู่ดีอ่ะ อี พี นี้ ตัดไม้ทำบ้าน ครับผม ก็ ปั๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ เฮ้ยมาขวางทำไมเนี่ย สุดยอดมากฮะ โอเค โอเค แต่อยากออกไปมากนะฮะตอนนี้ อ่า อีกสามนาทีอะเวลา เวลาเหลืออีกสามนาที โอเคฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ เอ่อ เขาคราฟกันยังไงวะ อันนั้นคราฟอย่างนั้น ปึ๊บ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  โอเค ได้แล้ว โหครับตั้งนาน ไม่ค่อยชินนะฮะเล่นอย่างนี้ โอเค ปึ๊บปึ๊บ เอาตรงนี้เลยแล้วกัน แมวใหญ่นะฮะ แมวใหญ่แต่พื้นไม้พอ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ หมดแล้วต้องรีบเข้าบ้านต้องรีบเข้าบ้าน ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับผม เสียงฝนดังมาก ก็ เอ้า ประตู ไปนู่น ก็ต้องการอีกนะฮะ ปูเยอะเลยนี้ ปืบ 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 ปีบ แล้วก็ประตูเปิดปิดนะฮะ ปืบ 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 แหม เซียน เซียนยังไงอะ โห ทำเซียนเหมือนเรียนมานะฮะ ฝนหยุดก็มืดต่อนะฮะ เป็นอะไรที่แย่มาก อ้าว ที่ผิดแล้วเนี่ย อ๋อ ตอนนี้ก็ได้ โอเคฮะ ก่อนอื่นเราก็ขุดฐานไว้ก่อน จากนั้นไปหาเมล็ดซีดนะฮะ เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ โอเค ปืบ ปืบ มาคาบตรงนี้ด้วย เงย สั่นไปถึงหัวใจเลยทีเดียวเชียว นะครับ ก็อีกไม่กี่นาทีฮะ ก็ต้องเจอ อี พี หน้ากันแล้วนะฮะ ก็สำหรับ อี พี นี้ ก็ไม่มีอะไร ของไม่ฟูฮะ เลยไม่ได้ไปไหน มืดด้วย มันยากตรงนี้แหละฮะ ก็นะครับ หาเลซิตก่อน เค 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 เออ ได้ละ เม็ดหนึ่ง เม็ดหนึ่งด้วย ไปไป เมล็ด เมล็ดครับ <coughs> ไปเลย เข้าบ้าน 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 โอเค โอเค ตอนนี้เท่าไหร่ละ ขอ ครับผมก็ขออนุญาตไปแล้วนะฮะ บ๊ายบาย บ๊ายบายอะไร ต้องออกเกมมาเซ่โห ลืมอีกแล้วโอเคฮะ ก็ไว้เจอกัน อี พี หน้านะฮะ ครับผม ก็ บ๊ายบาย ครับผม